กราบหลวงปู่เมืองชีวิตขุนเคืองบ้านเมืองวุ่นวายมากราบหลวงปู่คู่บ้านคุ้มภัยอยากแขนเข็นใจพึ่งใครเล่าหนอ มาวัดหนองออกบอกให้ท่านรู้อยู่ที่จอหอถิ่นเกิดบ้านฉันทุกวันนั่งรอ ยามหัวใจท้อหลวงปู่ช่วยที
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเที่ยวงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดหนองออก ตำบลโคกสูง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ในวันอาทิตย์ที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อหารายได้ สมทบทุน บูรณปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัด ที่ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา จึงขอบอกบุญ เชิญชวน มวลหมู่กัลยาณมิตร ที่มีจิตใฝ่ในการสั่งสมบุญได้ร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้โดยทั่วถึงกัน ภายในงานได้จัดให้มีการบำเพ็ญกุศลต่างๆมากมาย อาทิปิดทองขอพร หลวงปู่เมือง อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองออก ใส่บาตรพระประจำวัน ใส่บาตรพระอรหันต์ร้อยแปด ทอดผ้าป่าลอยฟ้า ทอดผ้าป่าสามัคคี จกไหเสี่ยงโชค มหาลัยกอไก่ และร่วมสนุกสุดมันกับรำวงย้อนยุค เช้ายันค่ำ วันเดียวเท่านั้นอย่าลืมลืมวันอาทิตย์ที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ร่วมบุญใหญ่ได้กุศลแรง ณ วัดหนองออก ตำบลโคกสูง อำเภอเมือง นครราชสีมา โคราชบ้านเอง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 
พระครูอโศกธรรมราชช่วยปัดเป่าภัยใครได้ขอพรทุกร้อนจางหายโชคดีมีชัยทั่วไทยใต้เหนือ ขอเชิญทุกท่านสร้างบุญร่วมกันผูกพันจุนเจือหลวงปู่ดลใจทั่วไทยเอื้อเฟื้อมีสุขใจเหลือเมื่อมาบ้านเรา